สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าของน้องซันพระเอกลิเกแล้วก็ทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองค่ะ อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีนะคะว่าใน หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานี้มันเกิดประเด็นดราม่าหลายประเด็นมากๆจนทางพระเอกซันเนี่ย ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจง รวมไปถึงทางคุณพ่อพระเอกซันก็ได้มีการออกมาปกป้องลูกชายนะคะในเรื่องที่ว่าลิเกแมงดาคืออะไร แล้วที่บอกว่าเนี่ย พระเอกซันเนี่ยเรื่องแฟนนะคะแฟนเก่ามาขุดมาแฉอะไรแบบนี้คนก็ขุดเรื่องขึ้นมาเยอะแยะมากมายจนต้องได้ออกมาชี้แจงในหลายประเด็นรวมถึงประเด็นที่ว่า ทำไมไม่ไปดูแลวงลิเกทำไมมารับเชิญแต่ทางคุณแม่แพรวพราวค่ะทุกคนอ่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะจากการที่ได้ไปฟังมาก็คือทุกคนต้องเข้าใจบริบทการทำงานก่อนนะคะ คือถ้าเขาไม่มีงานทำเขาก็ต้องหางานเสริมค่ะด้วยความที่ว่าทุกคนต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทุกคนต้อง ใช้เงินในการดำเนินชีวิตนะคะจะให้อยู่เฉยๆไม่ได้และตอนนี้คำว่าโอกาสกำลังมานะคะใครล่ะจะปล่อยโอกาสให้ทิ้งไปเสียเปล่านะคะทุกคนก็คือ พระเอกซันก็ได้ออกมาอธิบายหลายๆประเด็นนะจะพาไปฟังบางช่วงบางตอนจะบอกว่าพระเอกซันเนี่ยเป็นคนที่ทัศนคติดีมากพูดดีมากๆนะคะพูดอะไรเนี่ยอ่ะใครดราม่ามาเนี่ยไม่มีวีนไม่มีอะไรทั้งนั้นอธิบายทุกๆดราม่าอธิบายได้ดีมากๆนะคะทุกคนคนก็คนที่เข้ามาคอมเมนต์น่ะคนที่เห็นด้วยก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยก็มีคนให้กำลังใจก็เยอะนะคะในประเด็นนี้เนาะ จะพาไปฟังค่ะว่าพระเอกซันเนี่ยกับทางคุณพ่อได้มีการไลฟ์สดว่าอย่างไรบ้างค่ะในประเด็นนี้
หรอกแต่มันไม่มีอยู่แล้วทำแล้วไม่ได้ดีขึ้นอ่ะมันไม่มี เราต้องยอมรับในทุกๆสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้ ถามว่าผมมองมอง มองระยะยาวไหมทำอะไรทั้งทีผมมองระยะยาว แต่ก่อนที่จะมองระยะยาวอ่ะ บางทีเราลืมว่าปัจจุบันอ่ะเราควรมองในแต่ว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่ะ เราทำอะไรดี ไม่ใช่พอเครียดปุ๊บพรุ่งนี้เครียดอีกแล้ว ฉันไปหาหมอดูดวงดีกว่า ดวงฉันไม่ค่อยดีเลย ฉันไปดูดวงเผื่อดวงจะดีขึ้น โอ้ฉันโดนอีกแล้วย้ายหมอ มันก็แล้วแต่บุคคลอะแต่ผมมาเคยเป็นไงที่ผมเล่า <laughs> ผมเคยเป็นแต่นะตอนนี้ผมจะบอกทุกคนว่า อ่าขอบคุณกำลังใจมากผมโฟกัสโฟกัสด้วยวันนี้เราโพสต์ โพสต์ไปปุ๊บ มาแอบดูคอมเมนต์ดีกว่ามีอะไรบ้างจบแค่นั้น อ่านทุกคอมเมนต์แต่บางทีผมไม่กล้าตอบเพราะบางทีมันเยอะเยอะขอบคุณมากก็จะแบบอืมก็จะแบบมาพูดคุยอย่างนี้กันดีกว่านะครับ ผมผมพูดได้คำเดียวว่าเราเราไม่สามารถห้ามความคิดใครได้เราไม่สามารถที่จะห้ามให้ใครมาว่าเราได้เราไม่สามารถที่จะให้เขาหยุดว่าเราได้เราไม่สามารถที่จะ ไปบังคับให้เขา รักเราได้ ยอมรับในตัวเราได้ เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้อยู่แล้วซึ่งและเขาก็ไม่สามารถที่มาบังคับให้เราฟังเขาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีตัวเราบังคับตัวเราให้รู้สึกว่าเฮ้ย เดินดิ ปล่อยเดินดิ ปล่อยปัญหาตรงนี้มามันคือปัญหาอะไรอะ ถ้ามันไม่ได้มีผลชีวิตในชีวิตปล่อยเฮ้ยมันเป็นเรื่องอดีตเฮ้ยปล่อย เพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนดังอะไรแบบขนาดที่จะต้องมีข่าวคืออะไรพวกขนาดนั้น นี่ผมนั่งคิดแล้วว่าผมไปลักมะม่วงป้าเยแจ๋วข้างบ้านอ่ะ กูจะเป็นข่าวอีกป่ะเนี่ย นี่ฉันเป็นดารานะฉันมีข่าวเนี่ยว้ายตายแล้ววันนี้มานั่งคิดเนี่ย โธ่ ทำมืออย่างนี้บ่อยก็เป็นลิเกไปสิอีก ดูหวานหวานดูแจ๋วแหววไปอีก เหมือนกันครับทุกคนจะเป็นเพศไหนอะไรก็แล้วแต่เราให้เกียรติกันนะครับ ทุกเพศทุกวัย อ่า เขาเรียกว่า มันเป็นพื้นที่และความชอบของเขาเราจะไม่ ไม่ไปเหยียดเพศหรือว่าเหยียดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ความที่ผมเป็นผู้ชายที่พ่อผมสอนมานะผมว่า คนว่าผมอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรก็แล้วแต่สิ่งเดียวถ้าผมผิดผมก็ขอโทษ ถ้าเราไม่ผิด ผมพูดคุยกัน อืมเราเราพูดคุยดีกว่าไม่ต้องมีปัญหากันอะ เพราะฉะนั้นแล้วผมมาแจ้งทุกๆคนคือไม่ว่า จับปัญหาอะไรก็แล้วแต่ข่าวใดๆอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นความสุขของเขาอืมซันก็โอเคปล่อยไม่เป็นไร จริงๆผมก็ไม่คิดว่ามันจะ มันจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาหรอกเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ใน กระแสหรือว่าดังอะไรแบบนั้นนะมันไม่ใช่แบบนั้นนะ อืมแฟนคลับก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่คนที่ผมแคร์ที่สุดคือพ่อแม่ผม แค่นั้น แล้วก็ บางทีผมก็คิดนะว่าเอ้ยผมทำให้ นางเอกเขาจะมีปัญหาเพิ่มอีกหรือเปล่าด้วยซ้ำว่าเรามาอยู่จุดเนี้ย เออบางทีผมก็คิดนะแล้วผมก็แบบ เขาก็บอกโอ๊ยซันคิดอะไรเราต้องใจทำงานซันต้องแข็งแกร่งสิเชื่อไหมว่าคำพูดของนางเอกอะผมรู้สึกว่า เขาเป็นผู้หญิงแท้ๆเป็นเพศแม่แท้ๆเออเขายังแข็งแกร่งเลย เราเป็นเพศเพศชายอะ เฮ้ยเราจะหง่องแงงมันไม่ได้ดิ เราต้องเป็นผู้นำบ้างดิ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องชนะภัยทุกอย่างไปให้ได้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นระยะยาวนานแค่ไหนอันนี้ผมไม่การันตีว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่ผมการันตีว่าในณปัจจุบันวันนี้และพรุ่งนี้ เรามีรอยยิ้มให้กับทุกคนแน่นอน เรามีโปรเจกต์สร้างงานขึ้นมาอย่างแน่นอนเหมือนค่ายเหมือนกันผมว่าพูดคุยคุยด้วยใจคุยด้วยเหตุและผล ที่เรามานั่งคุยกันขออนุญาตโดยตรง มันเป็นโอกาสครับทุกคนเราจะ ทำในสิ่งเดิมๆในในช่วงที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยผมว่ามันมันเหมือนเกิดมาชีวิตหนึ่งอะอยากทำอะไรใหม่ๆที่มันรู้สึกว่า มันจะมีในจุดที่แบบทำแล้วถ้ามีความสุขอะ เราทำบางทีทำแล้วทุกข์ทั้งๆที่มันเลิศเลอมากบางทีเราทุกข์เราก็ออกจากตรงนั้นมาทำในสิ่งที่มันมีความสุขดีกว่าแต่มันไม่เครียด เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับ อ่าขอบคุณทุกๆแรงติดตามแล้วก็ ความหวังดีแล้วก็ทุกกำลังใจ อย่างวันนี้แฟนคลับผมเองอ่ะ ก็ยิ้มให้ผมเรายิ้มผมแล้วก็ผมมีคนรักผมเพิ่มขึ้นก็คือ
แล้วโพสต์มาด่าว่าลิเกแมงดาคำว่าลิเกแมงดามันหมายถึงอะไร เนี่ยมัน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 หลายๆเรื่องมันหลายๆเรื่องเพราะเหนือลูกผมไม่ได้ไปเกาะใครกิน ไม่ได้ไปเกาะใครกินคือโสดคือคือเอางี้ว่า ผมถามว่าถ้าลูกผมเป็นคนประเภทนั้นนะผมไม่มาอยู่กันแบบนี้หรอก คือตอนเนี้ยคือคือคนคนนี้มันเกินไปอ่ะคนคนนี้มันเกินไป มันไม่ใช่ผมผมอุตส่าห์ไม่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 นิ่งไม่พูดอะไรนะแล้วพอประเด็นเกิดกับลูกปั๊บ มันไม่เกี่ยวกับพ่อมันเกี่ยวกับซันกับหนูแค่นั้นมันไม่เกี่ยวกัน อ่ามันไม่เกี่ยวอะไรก็คุณเป็น เอฟ ซี แล้วคุณมาซื้อของให้ลูกเงี้ยมันไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าเราก็มาทำโอ้โห นะครับตอนนั้น เนี่ย ก็มีช่วย support กันมา ที่ผมพูดไว้ก่อนที่ที่ขออนุญาตพูดเพราะอะไรไม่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 ได้มาโอ้อวดอะไรเขาที่ขออนุญาตพูดเพราะเผื่อ เผื่อวันหลังใครจะเอาไปพูดว่าเออวันนั้นฉันช่วยน้องไปเท่านู้นฉันช่วยน้องไปเท่านี้ นั่นแหละ ก็ก็ก็เราก็เลยถือถือว่า ใช้ตรงนี้บอกไปคร่าวๆก่อน นะครับ วันในเรื่องซื้อไมค์ซื้อไวเลสอ่ะ เดี๋ยวจะชี้แจงกันเลยนะครับเรื่องเพชร เพชรลิเกนะครับไม่ใช่เพชรแท้ๆนะครับเพชรลิเกนะครับสองหมื่นบาท นะครับสองหมื่นบาทที่ที่ที่เขาช่วยมานะครับ เราก็เลย คือแค่เอาคร่าวๆให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ของคุณแพรวพราวและ เอฟ ซี ของน้องและก็คนที่ติดตามน้องอยู่เพราะว่าตอนเนี้ย คือมันมีหลายกลุ่มอย่างแม่แม่เชียงใหม่ อย่างแม่แม่เชียงใหม่ก็โทรมาเฮ้ยมันจริงไหม มันจริงไหมพ่อซันมันมันเกิดอะไรขึ้นมันจริงไหมมันเป็นอย่างนี้ทำไมทำไมคนไปพูดอย่างนี้มันอะไรเงี้ย เราก็เล่าให้เขาฟัง เราก็เล่าให้เขาฟังเพราะว่าผมผมคือ ผมทำงานทุกคนผมไม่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 ผมคือว่าผมให้ใจให้ใจทุกกลุ่มทุกคน นะครับผมให้ใจให้กลุ่มให้ให้ให้ใจทุกคน แล้วก็การทำงานอ่ะเราก็คิดว่าเออเมื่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 อน้องอยากทำงานก็ทำในลูกเต็มที่แค่นั้นแหละ ผมเป็นคนที่ที่ ที่ไม่อยากจะออกมาต่อปากต่อคำมาใครหรอกนะ ผมจะดูดูก่อนตั้งแต่วันที่แนวนั้นผมไลฟ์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 อยู่แบบเนี้ยเนี่ยผมไลฟ์ไปเนี่ย ดูซิว่าจะหยุดกันไหมถ้าไม่หยุด เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเปิดหมดยี่สิบเจ็ดเปิดหมดครับใครอยากรู้อะไรใครอยากถาม และถ้าคนคนนั้นที่ ผมไม่เอ่ยชื่อดีกว่าแต่คนคนนั้นถ้าแน่จริงขับรถมาบ้านเลยหรือจะให้ผมขับรถไปที่นู่นก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์กับคุณเลย นะครับเดี๋ยวจะไลฟ์คุณแล้วเอาคนใกล้ตัวมาหมดเลยนะครับเอาคนใกล้ตัวมาหมดเลยคนใกล้ตัวของคุณนะที่อยู่นะ ผมรู้เรื่องมาเยอะแต่ผมไม่พูดแม้กระทั่งเรื่องบวชลูกชายผมโอ้ยฉันช่วยหมดไปเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นเฮ้ยเรื่องบวชคุณไม่ได้ช่วยลูกผม
หลังจากที่ได้ฟังทางไลฟ์สดทางพระเอกสันแล้วก็ทางคุณพ่อด้วยนะคะ ก็หลายๆคนพอจะทราบแล้วนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เชื่อว่าคนอาจจะส่งกำลังใจเยอะเลยทีเดียวนะคะ เห็นคอมเมนต์คนก็เข้ามาส่งกำลังใจเยอะแยะมากมาย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สาวเนยเชื่อว่าเนี่ยคนทำงานนะคะ คืองานงานคืองานเขาแยกแยะออก อนาคตจะเป็นยังไงเราไม่ทราบนะคะ ปัจจุบันเขาจะจิ้นกันในคำว่าถ้าเป็นงานเนาะจิ้นในที่นี้คือจิ้นเพื่องานนะคะ พอจิ้นแล้วมีกระแสมีงานเข้ามา มีรายได้เข้ามา ใครล่ะจะไม่ฉวยโอกาสนั้นไว้นะคะ ทุกคนไม่ไม่คว้าโอกาสนั้นไว้ อ่า สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ทางคุณแม่แพรวพราวแล้วก็พระเอกสันด้วยนะคะ ในประเด็นนี้ค่ะ